อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผัดเปรี้ยวหวานนะครับ
ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบก่อนเลยครับอันแรกก็จะเป็นไก่นะครับวันนี้ผมใช้เป็นสะโพกไก่เนาะ จากนั้น ผมจะนำสะโพกไก่เนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นนะครับนี่ชิ้นพอดีคำประมาณนี้ แล้วก็ใส่แป้งลงไปนะครับ ก็พริกไทยนิดหน่อยนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะคลุกเคล้านะครับตัวไก่อันเนี้ยเราจะนำไปทอดนะครับจะใช้แป้งข้าวเจ้านะครับ หรือว่า แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับคือเราไม่ต้องการให้แบบแป้งมันเยอะมากเนาะแค่แบบ ต้องการให้แบบทอดแล้วมันมีความแบบแป้งเกาะนิดนึงเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไป ผัดนะครับ ตัวน้ำซอสเนี่ยมันจะได้เกาะที่ตัวเนื้อไก่ได้นะครับ จากนั้นส่วนประกอบนะครับที่เป็นผักนะครับก็จะมีกระเทียมนะครับอันนี้ก็เป็นกระเทียมสับนะครับ ต้นหอมนะครับต้นหอมซอยหั่นเป็นท่อนนะครับ แล้วก็จะมีแตงกวา มีแครอทนะครับมีมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศก็ เอาเอาเม็ดเขาออกนิดนึงนะครับเวลาผัดจะไม่แฉะ หอมใหญ่นะครับแล้วก็ สับปะรดนะครับก็เลือกสับปะรดที่ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับหรือสับปะรดที่แบบไม่ฉ่ำมากเนาะแล้วก็ พริกนะครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกเขียวนะพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ พริก จินดาที่เป็นสีเขียวนิดนึงนะครับจะเป็นสูตรผมจะช่วยแบบ ในเรื่องของแบบความเผ็ดๆนิดนึงทำให้กินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับนะ ผักเนี่ยปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะครับ จะใส่จะใส่พริกที่เป็นพริก หวานสามสีก็ได้นะครับจะช่วยเพิ่มสีสันความน่ากินเพิ่มมากขึ้นนะครับ สูตรของผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ส่วนประกอบของตัว น้ำซอสนะครับ อ่ะสำหรับตัวซอสนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซอสที่ง่ายๆอีกแล้วนะครับ ตัวนี้คือก็ใครเปิดร้านอาหารก็นำไปใช้ได้นะครับเพิ่มสูตรเอาเนาะ ใส่น้ำตาลทรายนะครับลงไป ห้าช้อนชานะครับ ใครเปิดร้านอาหารอยู่ลองเอาไปใช้ได้เลยนะครับสูตรนี้ ทำเตรียมไว้นะครับใส่ตู้เย็นได้ถึงเวลาก็แค่ ใส่แล้วก็ผัดได้เลยนะครับจากนั้นตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ ห้าช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นซอสพริกนะครับ สูตรแบบศรีราชาเนาะ นี่ก็ห้าช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ทั้งหมดหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำเปล่านะครับ ทั้งหมดสามช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยเคล็ดลับความอร่อยนิดหน่อยนะครับ เหล้าจีนเนาะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ เมื่อกี้หกไปหน่อยละอ่ะ สำหรับตัวเหล้าจีนใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันงานะครับ ทั้งหมดประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็คนให้แค่ตัวน้ำตาลละลายนะครับ ซอสสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องนำไปตั้งไฟนะครับเดี๋ยวผมนำไปลองผัดให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับไก่ของเรานะครับ นะเอามาทอดแบบนี้เลยนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ใส่ลงไปทอดนะครับคอยคนนิดนึง ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าหลังจากที่ทอดไก่เสร็จก็จะได้ไก่ประมาณนี้นะครับ ก็คือให้แค่พอเหลืองนะครับ แต่ว่าไก่ไม่ได้กรอบนะครับ แล้วก็ถ้าทอดนานไปไก่มันจะแห้งนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับนะ อ่าจากนั้น ก็ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปอันนี้ผมใช้น้ำมันทอดไก่เลยนะครับ จากนั้นนะครับพอกระทะเริ่มร้อนผมใส่ หอมใหญ่ลงไปก่อนนะครับ แล้วผมก็จะ ผัดหอมใหญ่นะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ พอหอมใหญ่เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ เริ่มขึ้นสีนะครับ จะใส่มะเขือเทศนะครับ แครอทแล้วก็ ผักที่เหลือนะครับลงไป ผมก็จะคั่วนะครับนะ คั่วผักต่างๆก่อนนะครับ นี่นะครับบอกเลยว่าจะทำให้ตัว ผัดเปรี้ยวหวานของเรานะครับ มีความอร่อยมากๆนะครับ อ่าพอเริ่มคั่วผักนะครับ จนผักมีสีแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ ใส่กระเทียมลงไป อย่าใส่กระเทียมไปก่อนนะครับ เพราะว่า กระเทียมมันจะไหม้นะครับ อ่าแล้วก็ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมนะครับ ตีไฟเลย อ่าสังเกตผักนะครับ ผักของเราสีสวยน่ากินมากเนาะแล้วก็ใส่ซอสเปรี้ยวหวานของเรานะครับลงไป อ่านี้ประมาณสิบช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ซอสมันก็จะเคลือบๆแบบนี้นะครับนะ จากนั้นเปิดไฟแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ไก่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ ก็ผัดให้เข้ากัน สูตรนี้นะครับตัวน้ำซอสมันจะ ไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่แฉะนะครับผัดเนี่ยมันจะออกแบบเคลือบๆนะครับเห็นไหม นะ น่ากินมาก นะ ก็ผัดให้ซอสนะครับ เคลือบตัวไก่นะครับแล้วก็ผักเนาะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผัดเปรี้ยวหวานนะครับอันนี้เป็นสไตล์แบบออกแนวจีนๆนิดนึงนะครับจะมีกลิ่นหอมแบบคั่วๆกระทะแล้วก็ซอสเคลือบๆทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับนะชิม ตัวผักนะครับตัวไก่ต่างๆนะเวลากินก็กินรวมกันนะครับ ชิมนะครับว่าผักของเรายังกรอบไหมนะ ตัวซอสเนี่ยเคลือบผักนะครับเคลือบไก่ได้ดีมากนะผักของเราก็ยังกรอบอยู่นะครับชิมอีกรอบเนาะ ก็ต้องบอกนะครับว่าสูตรนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับนะเพียงแค่แบบว่าเราทำซอสผัดเปรี้ยวหวานสูตรผมเนี่ยเก็บไว้นะครับนะเนี่ย ใครผัดก็อร่อยนะครับนะ ใส่แค่แบบไม่กี่ช้อนก็คือแบบอร่อยเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับนะแล้วก็ลองผัดวิธีนี้ผักของเราก็จะมีความกรอบนะครับตัวซอสก็จะแบบไม่เป็นน้ำนะเคลือบไก่เคลือบผักดีมาก อร่อยกลมกล่อมมากๆนะครับตัวรสชาติเนี่ยจะมีความแบบเปรี้ยวหวานเค็มนะครับมีความเผ็ดนิดๆนะครับจากการเพิ่มพริกของผมนะครับมันช่วยทำให้รสชาติเนี่ยมีความกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญ ก็คือกินได้เรื่อยๆนะครับพอกินกับผักที่มีความจืดๆเนี่ยมันจะลงตัวพอดีมีความสดชื่นมีความกรอบนะครับ ใครชอบเมนูนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับหรือว่าใครอยากให้ทำเมนูอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ